สวัสดีนักเรียนทั้งสองคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพบกันนะครับในกฎหมายอาญานะครับในส่วนที่สาม ครับ มาตรา ห้าสิบเอ็ด ถึงมาตรา ห้าสิบแปด นะครับว่าด้วยวิธีเพิ่มโทษลดโทษและการรอ และการ รอการลงโทษนะครับการรอการลงโทษอ่ะมาดูมาตรา ห้าสิบเอ็ด เลยนะครับ มาตรา ห้าสิบเอ็ด ในการเพิ่มโทษ มิให้เพิ่ม ขึ้นถึงประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกเกินห้าสิบปีนะครับตรงกันเนาะ ในมาตรา ห้าสิบเอ็ด นี้ได้บัญญัติไว้ว่าในการเพิ่มโทษนั้นมิให้เพิ่ม ขึ้นถึงประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกเกินห้าสิบปีนั่นหมายความว่าถ้าเป็นโทษอะไรก็ตามเราจะเพิ่มโทษเนี่ยโทษสูงสุดของเอ่อที่ลงแก่นักโทษเนี่ยของไทยเราก็คือการประหารชีวิตถูกไหมครับ ต่อมา คือจำคุกตลอดชีวิตใช่ไหมครับมันเป็นโทษสูงแล้วนี่ถ้าเราจะไปปรับโทษอื่นให้มันเพดานชนกัน อันนี้มันแสดงถึงความแตกต่างของคดี พฤติการและความอุกฉกรรจ์ของคดีและความหนักของคดีเช่นสมมติว่าฆ่าคนตายเหมือนกัน แต่ฆ่าคนตายมีสองเคสคือฆ่าคนตายโดยเจตนากับฆ่าคนตายโดยประมาทนะครับถ้าสมมติว่าเล่นกับเพื่อนแต่ลืมไปว่าเออข้างๆมีแม่น้ำก็เล่นกับเพื่อน บังเอิญเพื่อนลื่นตกแม่น้ำไปแต่เราไม่ได้ตั้งใจทำเพื่อนหรือเราไม่เจตนาแต่เพื่อนกลับจมน้ำตาย นี่ถือว่า ไม่ได้มีเจตนา อ่ะแต่ถ้าเราแต่ ไม่มีเจตนาแต่มันมีความผิดไหม เป็นไหมครับไม่ไม่คือ
ไม่ได้เจตนา
อ่าเออแต่มันก็เข้าประมาทถูกไหมคือเล่นกันแต่ว่าเล่นกันแบบไม่ใช้ความระมัดระวังอ่ะใช่ไหมครับไม่ได้ใช้ความระมัดระวังแสดงว่าผู้ใดประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ถ้าโทษนี้ อ่ะแต่อันนี้โอเคเขาประมาทแต่ว่าถ้าอีกคนนึงตั้งใจผลัก ตั้งใจผลักแต่ไม่คิดว่าจะผลักให้ตาย แต่คิดว่าเอออยากจะผลักให้มันตกน้ำแล้วก็ตัวเองจะสะใจ แต่ไม่ได้ฆ่าเขาตายเพียงแต่แค่เขาตกน้ำแล้วเขารู้สึกว่า ก็สนุกเราสนุกอันนี้เนี่ยมันถึงมันมันแสดงถึงการเจตนา เจตนาทำร้ายร่างกายนะครับถูกไหม อ่าแต่ไม่ถึงต้องการให้เขาตายแต่ถ้าเราจะเพิ่มโทษในเคสที่ว่าเจตนาเนี้ย คือโทษประหารชีวิตเป็นโทษสูงสุดเพดานสูงสุดแล้ว ปรับลงมาก็คือจำคุกตลอดชีวิตถ้าเราจะปรับโทษนี้ให้ขึ้นไปจนเพดานจะประหารชีวิตได้ไหมครับไม่ได้เพราะมันมีพฤติการของโทษที่หนักกว่านี้ เช่นอุกฉกรรจ์ฆ่าบิดามารดาอะไรต่างๆฆ่าบุพการีนะครับซึ่งมันหนักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าห้ามเพิ่มให้ถึงขั้นประหารชีวิต ห้ามเพิ่มขึ้นถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตซึ่งเป็นโทษที่ลดหลั่นลงมาแล้วก็ห้ามเพิ่ม หรือ ห้ามเพิ่มเกินห้าสิบปีในกรณีจำคุกโอเคเนาะให้เพิ่มได้แต่ห้ามเกินห้าสิบปี และก็ห้ามเอาโทษจำคุกตลอดชีวิตกับประหารชีวิตไป ไปเลื่อนขึ้นเป็นประหารชีวิตกับจำคุกตลอดชีวิตเพราะว่ามันมีคดีอื่นที่อุกฉกรรจ์กว่านั้น นี่คือการเปรียบเทียบคดี ง่ายๆเนาะนี้เนาะไม่ยากเนาะ ถ้าเขาจะพลิกแพลงนะครับเขาก็อาจจะถามเราประมาณว่า เอ่อ ศาลสมมติเขาให้โจทย์มา เอ่อ ในเพิ่มการเพิ่มโทษเนี่ยใครทำได้บ้างครับ ศาลเนาะถ้าเขาอาจจะอ่าศาลเพิ่มโทษข้อใดกล่าวถูกศาลเพิ่มโทษให้ นายกเป็นจำคุกตลอดชีวิตอ่าอันนี้แสดงว่าถูกไหมครับ ถูกไหม อ่าไม่ถูกแต่ว่าศาลเพิ่มโทษให้ นางสาวขอเป็นจำคุกสี่สิบเก้าปีอันนี้ถูกไหม อ่าเพราะว่ามันไม่ถึง อ่า ศาลเพิ่มโทษจำคุกให้นางสาวงอห้าสิบปีได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะมันเกินห้าสิบปีนี่แค่ง่ายๆเนาะ อ่าต่อไปมาตราห้าสิบสองในการลดโทษประหารชีวิตไม่ว่าจะเป็นการลด มาตราส่วนโทษหรือลดโทษที่จะลง ให้ลดดังต่อไปนี้เขามีเกณฑ์การลดอยู่สองวงเล็บครับในกฎหมายเนี่ยมันจะมีตัวมาตราก็คือตัวมาตราห้าสิบสองวงเล็บหนึ่งวงเล็บสอง ในทางกฎหมายนี่นอกจากจะเรียกวงเล็บแล้วเขาจะเรียกว่าอนุมาตราถูกไหมครับอนุมาตราก็คือพูดง่ายๆกฎหมายน้อยๆนั่นแหละนะ อ่าวงเล็บหนึ่งถ้าจะลดหนึ่งในสามให้ลดเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิต อ่าเขาบอกว่าการลดโทษประหารชีวิตเนี่ยประเทศไทยชอบลดอยู่แล้ว ถูกไหมครับจริงเรามีโทษประหารชีวิตแต่จริงๆเขาประหารจริงไหมที่ผ่านมา เราไม่ค่อยเห็นเขาประหาร เขาจะลดเหลืออีกว่าศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าควรให้ลด โทษจำเลยเป็นจำคุกตลอดชีวิต จากประหารชีวิตนะครับเขาบอกว่าถ้าจะลดหนึ่งในสามให้ลดเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิตนั่นแสดงว่าศาลไม่ต้องใช้ดุลพินิจใดเลยถ้าคิดว่าหนึ่งในสามหมายความว่า จริงๆโทษสามส่วนเนี่ย หนึ่งในสามคือลงกี่ส่วนครับ ลงจำเลยแค่กี่ส่วน ง่ายสุดแล้วนั่นเองมีโทษอยู่สามไม่ไม่ต้องอ่านครับวิเคราะห์ตามหลักคณิตศาสตร์เลยโทษอยู่สาม จำเลยได้รับศาลพิเคราะห์ให้จำเลยได้รับโทษหนึ่งในสามแสดงว่าจำเลยรับโทษแค่กี่ส่วน เออหนึ่งส่วนแค่นี้ อ่ะเข้าใจว่าหนึ่งในสามไหมเนี่ยอ่ะหนึ่งในห้าคือลดอ่ะสมมติว่า จำคุกห้าปี ลดให้จำพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยควรรับโทษหนึ่งในห้าจำคุกกี่ปี อ่ะแค่หนึ่งปี เข้าใจไหมครับแต่จริงโทษเต็มคือห้าปีเนาะอันนี้คือง่ายๆนะ ทีนี้ถ้าแต่ถ้ามันเป็นหนึ่งในสามถ้ามันมี เอ่อสามหมายความว่า คำว่าสามในที่นี้เนี่ยหมายความว่าอาจจะคิดอัตราส่วนจากโทษสมมติว่าห้าสิบปีเนี่ยกฎหมายให้คำนวณเป็น ห้าสิบหนึ่งในสามของห้าสิบปี เข้าใจไหมครับถ้าหนึ่งในสามห้าสิบปีนี่พี่นาวมาแล้วอาจจะเป็นสิบปียี่สิบปีเนี่ยก็ให้ลงแค่นั้นคือลงแค่หนึ่ง ในสามเท่านั้นโดยใช้หลักคณิตศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งนี้เป็นการนำไปสู่การปฏิบัติ ถ้าจะลดหนึ่งในสามไม่ต้องลดหนึ่งในสามให้ไปลดเป็น จำคุก ตลอดชีวิตอ่าอันนี้ง่ายๆนะวงเล็บสองถ้าจะลดกึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่งคืออะไรครับกฎหมายกึ่งหนึ่ง มือที่สองข้างข้างละกี่นิ้วครับ อ่าเอาออก ห้านิ้วจะเหลือเท่าไหร่ครับ ไม่เหลือเท่าไหร่ครับ ไม่ทั้งหมดกี่นิ้วครับ อ่าออกห้านิ้วเหลือเท่าไหร่ เหลือห้านิ้วมันเป็นอะไรครับเนี่ย อ่าครึ่งหนึ่งกฎหมายภาษากฎหมายคือ อ่าแค่นั้นนะครับ ถ้าจะลดกึ่งหนึ่งให้ลดเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิตเนี่ย แปลว่าถ้าจะลดให้เขาครึ่งหนึ่งว่า ในกึ่งหนึ่งของห้าสิบปีเนี่ย อ่าก็คืออาจจะยี่สิบห้าเนาะง่ายๆเลยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ถ้าจะลดให้เขากึ่งหนึ่งเนี่ย ให้เขาจำคุกตลอดชีวิตเลยครับ จะไม่นิยมให้ลดแบบนี้เข้าใจไหมครับอ่า อ่าหรือโทษจำคุกตั้งแต่ยี่สิบ ห้าปีถึงห้าสิบปีครับถ้าจะลดกึ่งหนึ่งให้ลดเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือจะ จำคุกแต่ยี่สิบปีอ่ายี่สิบห้าปีถึงห้าสิบปีก็ได้แต่คำว่าลดให้เป็นโทษ จำคุกตลอดชีวิตกับลดให้เป็นโทษยี่สิบห้าปีถึงห้าสิบปีนั่นเนี่ยมันเหมือนกันไหม ที่ไม่เหมือนคืออะไร อะไรไม่เหมือนถึงได้ลงโทษ ไม่ใช่ จำนวนไม่เหมือนถูกต้องอะไรไม่เหมือนอีกก่อนที่จะมาเป็นโทษ อ่าความผิด เขาเรียกอะไรครับ ความอะไรของความผิดครับ ในแต่ละกระทงอ่าความหนักเบาของแต่ละความกระทงความผิดถูกไหมครับถึงจะเอาโทษตรงนี้มาลง อ่าถ้ามันจะลดกึ่งหนึ่งถ้าเขาหนักสุดโอ้โหมัน ไม่มันประมาทแต่ว่าโอ้โหแบบคือผลักเพื่อนไปแต่ไม่อยากเพื่อนตายแต่เพื่อนตายตายสลดมากเลย ผลักลงไปหัวเสียบต้นไม้ด้านล่างแม่น้ำแล้วตาตกลงมาพฤติการแบบนี้ถ้าไม่ประหารชีวิต ถ้าศาลพิเคราะห์ว่าจะเห็นโอ้ ไม่ได้เจตนาจะฆ่าแต่บังเอิญว่าตกลงไปในน้ำผลักแล้วตกลงไปในน้ำที่จะให้ได้รับบาดเจ็บเฉยๆแต่มันตายแล้วตายด้วยความอุกฉกรรจ์มากตาเสียบท่อนไม้ด้านล่าง เนี่ย แสดงให้เห็นว่า ถ้าจะลดกึ่งหนึ่งก็ต้องอาจจะลดให้เหลือจำคุกตลอดชีวิตเช่นนี้เป็นต้นแต่ถ้าผลักลงไปตกน้ำแล้วเปียกอุ้ย แต่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วขึ้นมาได้อาจจะแค่ยี่สิบห้าปี ประมาณนี้ครับหรือถ้าแบบหัวแตกนิดหน่อยแล้วก็เออนะเออมันหัวแตกน้ำแต่ว่าตาไม่ได้ถลนอาจจะห้าสิบปีหรือเหลือระหว่างนี้ห้ามเกินห้าสิบปีซึ่งกฎหมายบอกแล้วว่า ถ้าจะเพิ่มโทษอย่าเพิ่มเกิน ห้าปีจำไว้แค่นี้นะครับสองวงเล็บมาตราที่สองเนาะ ต่อไป มาตราที่สองไม่สงสัยเนาะง่ายมาตราที่สาม ในการลดโทษจำคุกตลอดชีวิตไม่ว่าจะเป็นการลด มาตราส่วนโทษหรือลดอ่านี่ครับตรงนี้น่าสนใจนะครับ หรือลดโทษที่จะลงนักเรียนเข้าใจคำว่ามาตราส่วนโทษไหม อะไรครับ คำว่ามาตราส่วนโทษก็คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้หนึ่งในสาม สามในสี่ สี่ในห้าเข้าใจมาตราส่วนโทษไหม ร้อยละห้าสิบร้อยละหกสิบ นะครับสมมุติว่า มีอยู่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ลงโทษครึ่งหนึ่งลงโทษถ้าถ้าจำคุกร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์จำคุกร้อยปีลงโทษกึ่งหนึ่งคือห้าสิบปีถูกไหมครับอาจจะถ้าจำคุกหนึ่งในสามจะต้องเอาไปคำนวณเป็นมาตราส่วนตามกฎตามคณิตศาสตร์ทางคณิตศาสตร์ เอา หนึ่งในสามของห้าสิบคืออะไรสมมตินะหนึ่งในสามห้าสิบคืออะไร กึ่งหนึ่งมันก็คือยี่สิบห้าแล้วลดออกไปอีกส่วนหนึ่งจะเหลือเท่าไหร่ หนึ่งในสามพูดง่ายๆว่าอะไรรวมกันสามเราก็ได้ห้าสิบครับ มันลงตัวพอดีไหม อ่ะถ้าไม่มี เราใช้หลักการง่ายเวลาเราอภิปรายเนี่ยคำว่ากึ่งหนึ่งของที่ประชุมกับหนึ่งในสามเนี่ย อ่ะสมมติว่ามีห้าคนหนึ่งในสามห้าของห้าคนคืออะไร ถ้ากึ่งหนึ่งคือครึ่งหนึ่ง อ่ะก็ถ้ามันไม่มีคนเนี่ยมันเศษไม่ได้ มันจะต้องเป็นสองอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับสอง อ่าสองเป็นต้น อ่ะอย่างเงี้ยหรืออาจจะหนึ่งจุดอ่าหนึ่งในสามของอ่าถ้าครึ่งถ้าครึ่งหนึ่งของ อ่าสองก็อาจจะเป็นหนึ่งจุดห้าถูกไหมครับนี่เขาเรียกว่ามาตราส่วนก็คือการคำนวณแบบนี้ใช่ไหม การคำนวณมาตราส่วนนะครับ ที่จะลงนะครับในการลดโทษจำคุกตลอดชีวิตไม่ว่าจะเป็นการลดมาตราส่วนโทษหรือลดโทษที่จะลงอ่าทีนี้มาดูที่โทษที่จะลง โทษที่จะลงเนี่ยมันไม่ต้องคำนวณมาตราส่วน คือลงตามอะไรครับ ลงตามอะไรครับ ตัวบท อ่าตัวบทก็คือ อ่าโทษจำคุกตลอดชีวิตโทษประหารชีวิตนี่เรียกว่าตัวบทที่เขาเขียนไว้ถูกไหมครับโทษตามตัวบทนั้นอันนี้ไม่ต้องคำนวณมาตราส่วน เช่นจำคุกห้าปีถ้าศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำคุกสามปีก็ให้จำคุกสามปี ถ้าศาลเห็นว่าห้าปีเต็มก็ห้าปีเต็มถูกไหม แต่โดยส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าศาลจะลงโทษตาม ตัวบทนั้นแต่โดยส่วนใหญ่ เราจะเห็นว่าในทางปฏิบัติประเทศไทยนั้นศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าศาลพินิจแล้วเห็นว่าหรือศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่า แต่ถ้าพินิจแล้วเห็นว่าคืออะไรครับไม่ใช่พิเคราะห์ พินิจแล้วเห็นว่า อ่ะพินิจแล้วเห็นว่าใช้กับอะไรครับ คนทั่วไปหรือ อะไรครับพินิจแล้วเห็นว่า ศาลพินิจแล้วเห็นว่า เยาวชนครับพินิจ คำว่าพินิจก็คือมันขึ้นอยู่กับดุลยพินิจก็คือเราเราคุณก็เคยอธิบายว่าเวลาจับเยาวชนมาเนี่ยให้นำขึ้นศาลภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง ศาลต้องพินิจ ร่วมกับการวิเคราะห์ พินิจก็คือดุลพินิจของศาลว่าเอ๊ะเอ๊ะไม่ไม่ควรจับเขาควรปล่อยเขาไปเลยอย่างเงี้ยนี่คือการพินิจแล้วคำว่าพินิจมันก็สอดคล้องกับคำว่าพินิจและคุ้มคุ้มครองเด็กและเยาวชนมันมันเป็นอะไรที่มันคอนเนคกัน มันคำง่ายๆแบบนี้ง่ายๆถ้าเขาถามมาเกิดถามพี่แกว่าเอาพินิจใช้กับอะไรอ่าเราก็ตอบเลยไม่ผิดหลักการก็คือตอบเด็กและเยาวชน พิเคราะห์ส่วนใหญ่จะใช้กับผู้กระทำความผิดทั่วไปเราจะเห็นหน้าข่าวว่าศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าควรลดโทษเหลือกึ่งหนึ่งเอออย่างเงี้ยเหลือจากคุกควรลดโทษเหลือกึ่งหนึ่งเหลือจากคุกนี่แหละครับมันถึงนำมาซึ่งคำว่ามาตราส่วนโทษหรือลดส่วนโทษที่จะลง อ่ะมาตราส่วนโทษศาลพินิจเราเห็นว่าควรลงโทษจำเลยหนึ่งในสาม โดยให้เหลือจำคุกแค่ หนึ่งปีอย่างเงี้ย เห็นไหมครับมันจะต่อคำว่ามาตราส่วนโทษก็คือหนึ่งในสามแล้วให้ลดเหลือเพียงหนึ่งปีสมมตินะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับยกตัวอย่าง เขาบอกว่าในการลดโทษจำคุกตลอดชีวิตไม่ว่าจะเป็นการลดโทษ ลดมาตราส่วนโทษหรือลดโทษที่จะลงให้ลงให้เปลี่ยนโทษจำคุกตลอดชีวิตเป็นโทษจำคุกห้าสิบ อ่าถ้าลดโทษจำคุกตลอดชีวิต ไม่ว่าจะลดแบบใดก็ตาม สุดท้ายแล้วให้ศาลลดเป็น อ่าห้าสิบเอ็ดได้ไหม อ่าเพราะว่ามันเกินกฎหมายกำหนดนี้เป็นต้นนะครับ เข้าใจเนาะ อ่าคำว่ามาตราส่วนคือการคำนวณตามหลักหนึ่งในสามหนึ่งในสี่สี่ในห้าห้าต่อหนึ่งอะไรประมาณนั้นครับต่อไปมาตราห้าสิบสี่ในการคำนวณเพิ่มโทษหรือลดโทษที่จะลงให้ศาลตั้งกำหนดโทษที่จะลงแก่จำเลยเสียก่อน แล้วจึงเพิ่มหรือลดแน่นอนครับตรงนี้สำคัญมากในตัวบทนี้ง่ายมากแต่อาจจะพลิกแพลงได้ คือจะต้องพูดถึงตัวบทที่ระบุไว้ก่อนว่าลงโทษกี่ปีจำคุกกี่ปีประหารชีวิตไหมถูกไหมครับถึงจะไปลดโทษได้อยู่ดีศาลจะบอกว่า ลดโทษให้จำเลยเลยได้ไหมครับเพราะมันไม่มีตัวบทเทียบเคียง อันนี้เขาเรียกว่าการเทียบเคียงของกฎหมายใช้หลักของกฎหมายเพราะกฎหมายไทยคือ civil law ถูกไหมอ่ากฎหมายประมวลประมวลกฎหมายนะครับเอาเอาประมวลมาดูก่อน นะเอาประมวลมาเปิดดูก่อนว่าอ่ะ ห้าสิบปียี่สิบปีหรือตลอดชีวิตอ่ะแล้วค่อยมาลดโทษโดยใช้ดุลพินิจโดยใช้การพิเคราะห์ของศาลว่า ให้เพิ่มนะครับถ้ามีการเพิ่มหรือการลดโทษที่ลงให้เพิ่มก่อนแล้วจึงลด อ่ ให้ตั้ง ให้ศาลตั้งกำหนดโทษที่ลงแก่จำเลยเสียก่อนทำไมบอกว่าให้ศาลตั้งทำไมไม่บอกว่าให้ดูประมวลกฎหมาย ตอบข้อนี้ได้ไหมครับ ทำไมบอกว่าให้ศาลตั้ง เพราะ มีไหมครับคดีที่ไม่มีกฎหมายบัญญัติ มีไหมครับถ้าไม่มีกฎหมายบัญญัตินั้นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตราเท่าไหร่นะครับ ให้ใช้อะไรครับ
มีความใกล้เคียงกัน
ประเพณีแห่ง แห่งท้องถิ่นนั้นในการลงโทษถูกไหมครับอันนี้รัฐธรรมนูญมีบทลงโทษไหมมีไหม ไม่มีแต่เขียนไว้สำหรับกฎหมายอื่นๆในประเทศไทยที่จะปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับเราจะขัดรัฐธรรมนูญได้ไหมเพราะอะไร เพราะรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศถูกไหมครับแม้กระทั่งอาญาก็ขัดไม่ได้ ในตามหลักทฤษฎีนะต่อไป เมื่อเมื่อศาลตั้งเนี่ยถ้ามันไม่มีก็ให้ใช้ประเพณีแห่งท้องถิ่นนั้นศาลจึงกำหนดโทษได้แต่คำว่าศาลนั้น ผู้พิพากษาคนเดียวกำหนดได้ไหม ต้องใช้คำว่าอะไรครับ แปลว่าอะไรง่ายๆในการพิจารณาคดีแต่ละครั้งบนบัลลังก์ มีอะไรบ้างครับ องค์คณะผู้พิพากษาถูกไหมครับผู้พิพากษาตัดสินคนเดียวไหมหรือว่ามีคนอื่นด้วยอ่าเขาเรียกว่าองค์คณะผู้พิพากษาเนาะในศาลยุติธรรมถูกไหมถ้าเป็นเหตุเป็นในกรณีศาลยุติธรรม นะครับเมื่อเขาพิจารณาโทษได้แล้วกำหนดโทษได้แล้วเนี่ยเขาจึงจะเพิ่มหรือลด จำไว้ครับตัวบทเขียนนี้ต้องเพิ่มก่อนแล้วค่อยลด อ่าเพราะฉะนั้น จะเพิ่มหรือจะลด แต่ส่วนใหญ่นะครับเราจะเห็นว่าประเทศไทยเราในทางปฏิบัติเป็นไงลดหรือเพิ่ม ลดโทษตรงนั้น มันก็เลยเหมือนไม่ไม่ไม่ขลังเท่าไหร่นะครับถ้ามีทั้งการเพิ่มและการลดโทษที่จะลง ให้เพิ่มก่อนเห็นไหมครับเห็นไหมแล้วจึงลดจากผลที่เพิ่มแล้วนั้น เห็นไหมมันยังมีความซับซ้อนซึ่งกูว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพิ่มแล้วไปลดเขาทำไมอ่ะ ถูกไหมครับ แสดงว่านะครับแสดงให้เห็นว่า ความช่องว่างของกฎหมายไทยมีค่อนข้างเยอะ นั้นถ้าครูฝากพวกเราถ้าเป็นนักกฎหมายต้องปิดช่องว่างของกฎหมายไทยให้ได้ แล้วจะต้องทำให้กฎหมายไทยศักดิ์สิทธิ์ครับมีความเข้มขลังเหมือนกับประเทศอื่นเช่นสิงคโปร์อะไรพวกนี้ จะไม่มีใครกล้ากระทำความผิดอาญาเลยครับซึ่งจะแก้ไขปัญหาให้กับชาติบ้านเมืองได้อย่างดี ถ้าส่วนของการเพิ่มโทษอ่ะส่วนของการเพิ่มเท่ากับหรือมากกว่าส่วนการลดโทษอ่ะ เออถ้ามันถ้ามันเพิ่มขึ้นไปแล้วเท่ากับหรือมากกว่าเป็นยังไง เท่ากับคือเอาเพิ่มแล้วหลักการมันคือเพิ่มแล้วค่อยลดเอาเพิ่มแล้วนะองค์คณะอีกคนหนึ่งเห็นว่าเฮ้ยควรลดลดลงมาเท่ากันนะเมื่อมันเท่ากันอ้าวยี่สิบห้าปีเท่ากันเท่ากันผู้พิพากษาอีกคนหนึ่งก็บอกยี่สิบห้าปีองค์คณะตัดสินว่ายี่สิบห้าปีมันเท่ากัน หรือมันมากกว่าส่วนของการลดคือเพิ่มแล้วเอ้ยจากยี่สิบห้าเป็นสามสิบห้า มันมากกว่า ศาลเห็นสมควรจะไม่เพิ่มหรือไม่ลดก็ได้ หมายว่ายังไงครับ ถ้าตัดสินโดยสรุปได้แล้วเมื่อลดลงมาแล้วมันเท่ากันหมดเลย ถ้าส่วนการเพิ่มโทษปรับหรือมากกว่าส่วนการลดคือพิจารณาแล้วบางคนทำความผิดแต่เขาหนึ่งหนึ่งเนี่ย การลดโทษเนี่ยศาลจะพิจารณาจากว่าจำเลยเป็นไงครับจำเลยให้การยังไง
ถ้าลบนะคะ
อ่าใช่
ให้การเป็น
อ่าจำเลยต้องให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีครับเพราะในศาลก็ถือว่าเป็น รูปคดีถูกไหมครับเพราะว่าในศาลสามารถนำสืบนำพยานเข้าไปให้ปากคำได้สามารถนำพยานวัตถุพยานบุคคลเราเคยสอนเรื่องนี้เนาะเข้าไปได้แสดงว่าในระหว่างนี้เนี่ย จำเลยสามารถเป็นคนดีได้ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยเป็นคนดี อาจจะลดโทษลง และจำเลยได้ให้การสารภาพเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี คำว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีลองลองลองตอบดูมาซิว่าเป็นยังไง มีอะไรบ้างเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี อ่า อ่าดีมากครับตอบตอบตรงจุดมากครับคือแทนที่การการทำคดีคดีหนึ่งต้องใช้อะไรครับศูนย์
พยานหลักฐาน
ไปเลยครับอาจจะต่ำหรือเตี้ยก็ได้เนี่ยหมายว่าต้องใช้อะไรศูนย์ครับ ต้องมีอะไรครับในการที่จะให้ตำรวจออกไปนำสืบในการที่จะ เอ่อให้ศาลดำเนินการเรียกให้จำเลยมาศาลก็ต้องมีค่าในการ ติดตามในกรณีปล่อยตัวชั่วคราวก็ต้องเรียกให้จำเลยมาให้การถูกไหมครับเรียกโจทก์มาให้การต้องใช้ค่าใช้จ่ายไหมครับ นั้นคดีแต่ละคดีมีค่าใช้จ่ายไหมครับมีงบประมาณ อันนี้เรียกว่าฤชาธรรมเนียม อ่าเข้าใจไหมครับฤชาธรรมเนียมศาลดังนั้นถ้าใครอยู่ในศาลแล้วเห็นพิสูจน์ก็ให้แต่ศาลได้ว่าตัวเองเป็นคนอนาถา ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมฤชาธรรมเนียมจำไว้นะครับ ถ้าโจทก์หรือจำเลยคนใด แสดงให้เห็นต่อศาลว่าตัวเองเป็นคนอนาถาคือไม่มีเงินจะดำเนินคดี ศาลอาจให้ ไม่ต้องเสียค่าฤชาธรรมเนียมศาลก็ได้ เรียกว่าพิจารณาคดีให้ฟรี นะครับซึ่งมันเกิดบ่อยไหมมันก็มีนะครับมันก็มีแต่มันไม่ไม่ได้มีเยอะนะไม่ได้มีเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นแต่ภาษาบ้านเราบางทีถ้าเป็นคนฟ้องต้องเสียเงินไหม ไม่ไม่ถ้าเป็นโจทก์เนี่ยต้องเป็นคนเสียค่าใช้จ่ายในการฟ้องเองใช่ไหม แล้วแต่ภาษาบ้านเราบางคนเขาอาจจะไม่มีเงินเนี่ยเป็นบุคคลอนาถาได้ คือไม่มีความสามารถที่จะจ่ายเงินได้เข้าใจไหมครับไม่ต้องเสียค่าฤชาธรรมเนียม เออเข้าใจนะเข้าใจคำว่าฤชาธรรมเนียมไม่ใช่ไหมเด็กเพราะเพราะรัตนาบอกว่าแสดงว่าชอบตรงนี้แล้วเราอาจจะยังไม่เคยเข้าใจมาก่อนก็คือการจ่ายค่าธรรมเนียมศาลมันต้องมีนะครับอ่ามีตั้งแต่คำร้องกี่บาทเมื่อเราถ่ายบัตรเนี่ยบัตรเท่าไหร่ห้าร้อยเหรอไปขี่ต่อคิวต่อมาห้าร้อยเหรอ เรียกว่าค่าธรรมเนียมหมดเลยถ้าไม่ไปใช้ในศาลเรียกว่าฤชาธรรมเนียมครับอ่าต่อไป อ่า เขาบอกว่า อ่า และศาลไม่ควรเพิ่มหรือไม่ลดก็ได้ถ้าลดลงมาแล้วมันเท่ากับหรือมากกว่าครับอ่าต่อไปมาตราห้าสิบห้าเนาะอันนี้ง่ายเนาะ ถ้าโทษจำคุกผู้ที่ผู้กระทำผิด กระทำความผิดจะต้องรับมีกำหนดเวลาเพียงสามเดือนหรือน้อยกว่า ศาลจะกำหนดโทษจำคุกให้น้อยลงอีกก็ได้ หรือถ้าโทษจำคุกที่ผู้กระทำผิด จะต้องรับมีกำหนดเวลาเพียงสามเดือนหรือน้อยกว่าและมีโทษปรับด้วยศาลจะกำหนดโทษจำคุกให้น้อยลงหรือจะยกโทษจำคุกเสียให้คงแต่ค่าปรับอย่างเดียวก็ได้ซึ่งมีเห็นในศาลไทยถูกไหมครับ บางทีศาลศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่า ควรอะไรครับศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าเอ่อควรลดโทษศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าควรยกโทษจำคุก ให้คงเหลือแค่โทษปรับมีเยอะไหมครับเยอะมากเลยเข้าใจไหมเนี่ยในตัวบทนี้เราต้องจำได้นะครับซึ่งไม่มีที่แคบอะไรมากมาย ต่อไปมาตราห้าสิบหกนะครับ มาตราห้าสิบหก ผู้ใดกระทำมาตราห้าสิบหกยาวมากนะครับเดี๋ยวคุณจะสรุปรวบยอดเนาะ ผู้ใดกระทำความผิดซึ่ง มีโทษจำคุกหรือปรับ และในคดีนั้นศาลจะลงโทษจำคุกไม่เกินห้าปี ไม่ว่าจะลงโทษปรับด้วยหรือไม่ก็ตามหรือลงโทษปรับถ้าปรากฏว่าผู้นั้นมีเงื่อนไขทั้งหมดกี่วงเล็บครับ เงื่อนไข มีอยู่ทั้งหมดสามวงเล็บขั้นต้นก่อนนะครับเขาบอกว่าผู้ใดกระทำความผิดมีโทษจำคุกหรือปรับและในคดีนั้นศาลจะลงโทษจำคุกไม่เกินห้าปีไม่ว่าจะลงโทษปรับด้วยหรือไม่ก็ตามหรือลงโทษปรับถ้าปรากฏว่าผู้นั้นหนึ่งไม่เคยรับโทษจำคุกมาก่อน หรือสองเคยรับโทษจำคุกมาก่อนแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้ทำโทษหนักหรือความผิดและเป็นโทษหรือเป็นโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือเคยรับโทษจำคุกมาก่อนแต่พ้นโทษจำคุกมาแล้วเกินห้าปี แล้วมากระทำความผิดอีกโดยความผิดในครั้งหลังเป็นความผิดที่ได้ทำโดยประมาทหรือประสงค์ลงโทษเขาบอกว่าโทษมันถือว่าเป็นโทษน้อยโทษเบาหรือโทษหนักครับ โทษเบาอยู่ในสามวงเล็บนี้ แต่ถ้าเมื่อศาลคำนึงความคิดประวัติความประพฤติสติปัญญาพฤติการทั้งหมดแล้ว เงื่อนไข ศาล นิสัยอาชีพสิ่งแวดล้อมแล้วเขาเป็นคนดีคือโทษมันน้อยแล้วศาลพิจารณาว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนที่เออนะครับ ไม่ว่านะครับศาลจะพิพากษาว่าผู้นั้นมีความผิดแต่รอกำหนดโทษอ่ะเคยได้ยินคำว่ารอกำหนดโทษไหม อ่ะแสดงว่าเขาอยู่ในคุกไหม ต้องปล่อยตัวการปล่อยตัวนั้นต้องปล่อยตัวอะไรครับ อ่าครับมันอยู่ในส่วนนี้หรือกำหนดโทษแต่รอการลงโทษไว้ไม่ว่าจะเป็นการ ตึงโทษจำคุกหรือปรับอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างใดทั้งสองอย่างเพื่อให้โอกาสกลับตัวภายในระยะเวลาตามกำหนดแต่ต้องไม่เกินห้าปีตั้งแต่วันที่ศาลพิพากษา โดยกำหนดเงื่อนไขความประพฤติอ่ะเพื่อคุมความประพฤติผู้นั้นหรือไม่ก็ได้อันนี้ใช้อะไรครับนี่ คุมความประพฤติใช้อะไรครับ ใช้อะไรกับ กับจำเลยทีนี้ใช้เครื่องมืออะไร อ่าใช้ได้เพราะว่าต้องการให้รู้ว่า อยู่ที่ไหนบ้างวงเล็บ ต่างๆเงื่อนไขทั้งหมดนะครับเงื่อนไขเพื่อคุ้มครองประพฤติของผู้กระทำความผิดตามวรรคหนึ่งศาลจะกำหนดข้อเดียวหรือหลายข้อตามควรแก่กรณีต่อไปนี้ อันนี้ โอ้เดี๋ยวเอาเป็นว่านะครับครั้งหน้าครูจะมาเพิ่มเติมในส่วนมาตราห้าสิบหกถึงมาตราห้าสิบแปดอีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่าวันนี้ขอถามสั้นๆครับจะได้หมดครับ
ค่ะเรียนแบบว่าเพิ่มแบบว่าหนักๆเลยก็แบบ ปัจจุบันนี้เขาจะยังมีการ
ปัจจุบันนี้มีการประหารชีวิตครับมีการประหารชีวิตจริง แต่จะน้อย คือมันมันยังถ้าพูดถึงการใช้กฎหมายอ่ะ มันยังใช้กฎหมายได้ไม่เต็มที่เหมือนคนบท เนาะ เราจะเห็นว่าประหารชีวิตแต่ ก็มีข่าวอยู่แล้วว่าเขาไปต่างประเทศแล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราจะดูบัญชีนะครับเราขอขอดูบัญชีเพื่อเป็นการเรียนรู้นี่ว่าเขาไม่จะเปิดเผยนะราชทัณฑ์แต่บังเอิญมันต้องเป็นกรณีที่จำเป็นที่จะดูเท่านั้นเพราะว่ามันอยู่ใน พี ดี พี เอ ถูกไหมครับการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลศพเนี่ยเราจะไปประจานเขาไม่ได้นะ มีความผิดไหมครับ เอออย่างแตงโมแตงโมอะไรเนี่ยเราจะไปบอกว่าเขาตายอย่างนี้ไม่ได้ครับเขาจับเราเลยนะเพราะ พี ดี พี เอ มันคุมอยู่เนาะ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรครับเราก็รู้แค่ว่ามันโทษสูงสุดคือประหารชีวิตโทษลงมาคือจำคุกตลอดชีวิตแต่ถ้าเพิ่มโทษไม่เกินห้าสิบปีลดโทษต้องไม่เกิน อ่าไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ลดโทษ ไม่ใช่ลดลดโทษลดโทษ ดูดูมาตราแรกก่อนครับ
ลดโทษ ลดโทษประหารชีวิตเหรอ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงนักศึกษาเวชทหารทุกชั้นปีนะครับ
อ่า เขาให้ลดโทษถ้าหนึ่งในสามให้ลดโทษจำคุกตลอดชีวิตเนาะถ้าเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิตถ้ากึ่งหนึ่งให้
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงนักศึกษาเวชทหารทุกนายทุกชั้นปี
ให้เหลือแค่ยี่สิบห้าปีแต่ไม่เกินห้าสิบปี
ให้ไปรวมตัวกันที่อาคารโดมในเวลานี้นะครับ
อ่ะโอเคตามสไลด์ ครับ
การลดโทษจำคุกแบบนี้ใช้กับเด็กและเยาวชน
อีกครั้งนะครับ นักศึกษาเวชทหารทุกนายทุกชั้นปีให้ไปรวมกันที่อาคารโดมในเวลานี้ครับ
โดยส่วนใหญ่เด็กจะไม่ใช้เด็กและเยาวชนจะไม่ใช้เพราะนี่มันเป็นกฎหมายอาญา
ขอบคุณครับ
ถูกไหมครับเราจำได้ไหมครับว่านักเรียนบอกว่ากฎหมายอาญาใช้กับเด็กและเยาวชนถูกไหม วันนั้นเราได้ยินที่เราไปแข่งเขาบอกว่าจับกุมเด็กอันนั้นจับกุมเด็กได้แต่การจับกุมเด็กทุกครั้งต้องมีอะไรครับ หมายจับ แล้วการจับกุมเด็กกับการลงโทษคนละอย่างนะ เด็กเขาจะขึ้นศาลไหนครับ โทษทางอาญาใช้กับเด็กได้ไหมครับ ได้ไหม อ่าเด็กที่ทำความผิดทางอาญา เอ่อปกติเนี่ย เขาจะให้เด็กบำเพ็ญเอ่ออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะทำทำอะไร
ทำ
ทำจิตสาธารณะ
ถ้าเขาเรียกว่ามาตรการพิเศษ
อ่ามาตรการพิเศษครับซึ่ง ถ้ามันพฤติการรุนแรงจริงศาลพินิจแล้วเห็นว่าควรให้เด็กนั้น อยู่ในสถานพินิจ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
ก็คือมันเป็นการกระทำความผิดที่อุกฉกรรจ์มาก
ขอเปลี่ยนแปลง ที่รวมพลของนักศึกษาเตรียมทหารนะครับ
เด็กฆ่าคนตายแต่อายุแค่ห้าปี
ให้ไปรวมตัวกันที่หน้าอาคารหกนะครับ
เช่นนี้ต้องอยู่ในสถานพินิจนะครับ
ทุกนายทุกชั้นปีในเวลานี้ด้วยนะครับ
คือพูดง่ายๆว่าคุมเด็กนั่นแหละ มันจึงไม่สามารถที่จะมาบอกว่านี่เป็นโทษจำคุกได้
ขอบคุณนะครับ ขออนุญาตให้นักศึกษาเตรียมทหารทุกนายทุกชั้นปีนะครับไปรวมตัวกันที่หน้าอาคารหกในเวลานี้นะครับ
เพราะ ในสถานพินิจเขาเรียกว่าให้เด็กอยู่ในความคุ้มครองและดูแลของสถานพินิจจำไว้นะครับเขาเรียกว่าการคุ้มครองและพินิจนะ
ครับ
ไม่ใช่การจำคุกนะเนาะ อาทีนี้เราไปดูด้วยนะส่วนนี้ที่ว่ากักขังหมายถึงอะไรอ่าอย่าลืมนะครับตรงนี้มันคุมถึงอะไรเนาะประสบการณ์เราโอเคครับวันนี้ก็ขอบใจเลยทุกทั้งสองคนแล้วก็ขอให้โชคดีแล้วเจอกันมาตราหกถึงมาตราแปดต่อไปครับ แค่ปิดไฟตั้งแต่